สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE OnePiece Treasure Cruise ทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิวอ่า Extra Island กันครับผม เพราะว่าผมก็เล่นเกือบจะจบหมดทุกด่านแล้ว <laughs> โอเคครับ มีเพื่อนๆหลายคนจบแทบทุกด่านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยให้เกมมันตันแบบงงๆครับ Extra Island นั้นผมบอกเลยว่าความยากโคตรๆอยู่แถวเนี้ยแหละครับผม โอเคครับ ผมจะมารีวิวใน stage นี้ให้เพื่อนๆรับชมก่อนนะครับ เป็น Buggy Showy Counterattack นั่นเองก็คืออ่าการล้างแค้นของ Buggy เนี่ยมันเขาเขาอ่ามี stage อ่ามีตอนมาให้ทั้งหมด สี่ ตอนครับ ซึ่ง สี่ ตอนเนี่ยไล่ไล่ระดับความยากกันเลยนี่ครับ Rookie ครับ Veteran ครับ แล้วก็ Elite ครับ แล้วก็ Expert เลยทีเดียว โอเคครับ จัดกันดูว่าจะเล่นได้ระดับไหน ซึ่งผมลอง Elite ไปแล้วนะครับผม ผมเสีย สิบห้า Stamina ฟรีเลย โอ้โห เจอบอสแบบอัดทีเดียวตายอ่ะ <laughs> โอ้โห จะเก่งไปไหนนะครับผม ผมก็เลยอ่ะมาทำให้เพื่อนๆรับชมกันหน่อยละกันว่าในอ่าระดับ ระดับกลางๆเนี่ยมันจะให้อะไรเราบ้างและความยากมันระดับไหน ซึ่งตัวละครเนี่ยมันเป็นอ่าสายพลังบุญครับพอผมจะใช้พลังใจเข้าไปสู้นั่นเองไปเลยกับทีมแบบอ่าแชงคูสสองตัวอย่างงี้ <laughs> แชงคูสสองคนแบบนี้ต้องมีคนอิจฉาผมแน่ๆเลยนะครับผมทีมนี้เลยนะครับ จัดไปครับคุณผู้ชมอ่าแล้วก็จะเพื่อนๆสังเกตเห็นครับผมมีอ่า Golden Prawn อุซปด้วยนะครับผมเจ๋งมากๆครับอัปเกรดมาให้ได้ครับตัวนี้เหมาะกับทุกทีมเลยนะครับผมโอเคลุยกันเลยเอาละคนปืนใหญ่ครับเจอตัวละครพลังใจของเราเข้าไปครับง่อยครับผมถ้าใช้ตัวพลังอื่นๆมันจะตีไม่ค่อยเข้าเห็นไหมครับโซโลฟันใบไม้แรกเนี่ยดูครับ <laughs> แทบไม่ลดเลยนะครับผมเจอนี่ครับถ้าตัวละครอีกตัวที่น่าสนใจครับก็คือพวกปูครับพวกปูเนี่ยพลังโจมตีรุนแรงกว่าตัวละครเลเวลต่ำๆของเราอีกนะครับผมแหมปูสีเหลืองเนี่ยครับเดี๋ยวตีให้ดูครับตีทีหัวยุบครับนี่เลยตีสายบุญเนี่ยหัวยุบแน่นอนเป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอดครับมา Kabaji เหรอ Kabaji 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 ว่ายังไงโอเคอ่ามีมีแกล้งกดไม่ perfect นะครับไม่งั้นล้มไปแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้เลยเราเรียกว่าเก็บชาร์จครับเก็บชาร์จการทำให้มันอ่าเหลือเลขหนึ่งพอดีแล้วเราค่อยฆ่ามันทิ้งเนี่ยเป็นการเก็บชาร์จที่ถูกต้องนะครับผมซึ่งจริงๆ stage นี้ผมเลเวลเกินแล้วแหละไม่ต้องเก็บชาร์จอะไรมากก็ชนะได้ครับแน่ดูครับพลังความต่างของพลังครับตอนนี้แบบ สบายๆครับ ตบทีร่วงตบทีร่วงกันเลยนะครับผมแต่ถ้าขึ้นระดับ Elite ไปเมื่อไหร่เรียบร้อยเลยครับผม <laughs> โอเคครับเพื่อนๆไปลองกันดูได้นะครับแต่ว่ามันใช้ stamina เยอะมากหรือพลังในการเข้าเล่นต่อครั้งเนี่ยเยอะมากๆนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าชนะแล้วเราจะโอ้โห ปืนใหญ่มาห้าตัวล้อมรอบ ล้อมรอบ Buggy เลย <laughs> โอเคจัดไปเอาอะไรก่อนดี นะครับผมรู้สึกตาลายวิงเวียนอุ๊ย รู้สึกว่า cooldown ของ Buggy ไม่ธรรมดาครับ cooldown สองด้วยครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเก็บครับเดี๋ยวจะโดน Buggy โจมตีนะครับผม โจมตีมัน เอาละครับเหลือหนึ่งแล้วนะครับผมปูเราครับปูเรานี่ครับปูเราตีได้เป็นหมื่นเลยนะครับผม รุนแรงมากครับนี่ดูแชงคูสของเราตี เก้าพัน ตี หนึ่งหมื่น แพ้ปูเรานะครับปูเราตี หมื่นสี่พัน นะครับผมเป็นไงล่ะก็นะรับรับปูน้อยไว้พิจารณานิดนึงครับดูครับตบ Buggy หัวยุบเลยว้าวโหผมได้ Poster Buggy เพิ่มอีกหนึ่งใบครับดูครับตัวละคร Buggy ผมมีแล้วนะครับผมแต่ผมได้ Buggy เพิ่มอีกนะครับโอ้โห เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ได้เห็นไปพร้อมๆกับผมนี่อ่า ดีใจกันไหมล่ะ <laughs> ดีใจกับผมด้วยนะครับโอเคและนี่คือเทคนิคการเล่นของผมครับผมจะนับ stamina ให้พอดีกับค่าประสบการณ์เวลาเราจะ level up นั่นเองพอเราใช้ stamina หมดพอดีปุ๊บแล้วเรา level up ครับไอพลังของเราที่เราจะใช้เข้าเล่นในแต่ละตอนแต่ละด่านในแต่ละเกาะเนี่ยมันจะฟื้นกลับมาเต็มแบบนี้เลยมุมขวาบนเห็นไหมครับตัว เอส ที เอ สามแปดทับสามแปด นั่นเลยครับที่ผมจงใจให้มันกลับมาเต็มตอนที่ผมใช้หมดพอดีครับนี่คือเทคนิคการเล่นของคนที่อ่าไปไปดำเนินเกมได้เร็วนั่นเองนี่ครับตัวละครของผมนั้นเลเวลไม่สูงนะครับแต่ตัวละครของผมเลเวลไม่เยอะครับไปดูได้ครับนี่ครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่เลยมีลูฟี่เลเวลสิบเอ็ดครับมีโซโลเลเวลสิบเก้าครับ มีซันจิเลเวลหนึ่งนี่ตัวละครที่ผมไม่ใช้ผมก็ไม่อัพนะมีอุซปโกลเด้นปอนสิบหกครับแล้วก็มีแชงคูส สี่ดาวครับเป็นแชงคูสหมวกฟางนั่นเองก็ยี่สิบห้าเท่านั้นเองมีตัวละครที่เลเวลสูงสุดนี่เลยครับ Buggy ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าลูกจ๊อกของโจรสลัดลูกจ๊อกของทหารเรือเนี่ยเราได้สีม่วงมาเยอะสุดแล้วนะครับผมแล้วถ้าอัปเกรดตรงสีกันเนี่ยมันจะได้ค่าประสบการณ์ที่ดีกว่านั่นเองผมก็เลยไม่อยากอัพข้ามสายครับมันเปลืองตัวละครครับแล้วตอนนี้ผมมีอ่า Buggy สามตัวเลยทีเดียวครับผมผมรอจะใช้ในอ่าตอนที่ผม จัดการเจ้า Buggy ตัวนี้ให้กลายเป็นอ่าร่างถัดไปครับร่างสี่ดาวนั่นเองนะครับผมโอเค อน่ะก็ พอทราบบรรยากาศนะครับ พอเห็นค่าประสบการณ์ไหมครับผม ผมว่าก็เป็นอะไรที่ดูดีนะ <laughs> ดูดีนะครับด่านนี้ค่าประสบการณ์เกือบพัน และถ้าเล่นบ่อยๆเนี่ยเกินพันนะครับผม ผมรู้สึกรอบเมื่อกี้น่าจะเกินพันนะ เออ ก็ลองเล่นกันดูครับว่ายังไงอะไรยังไง เพราะว่ามันคุ้มกับค่า stamina ที่เสียไป ค่าพลังที่เข้าเล่นไปแต่ละรอบเนี่ย กว่าจะได้ค่าประสบการณ์คืนมา แล้วทำยังไงให้ level up แล้วก็เล่นเล่นต่อเนื่อง เออ เนี่ยแหละครับโจทย์ของเกมนี้ เพราะฉะนั้นก็ลองคำนวณกันดูดีๆครับ เราจะได้ไม่ใช่แบบโหรอ stamina แบบ regen หนึ่ง ทุกๆสิบนาที เมื่อไหร่เราจะได้เล่นรอบหนึ่งครับ โอ้โห หลายชั่วโมงครับ เพราะว่า stamina เข้าเกมครั้งหนึ่งเนี่ย จัดไปเลยครับ สี่ ห้า เก้า โอ้โห สิบห้า อย่างงี้ รอไป หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที โอ้โห ใครจะรอเล่นครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้น ต้องใช้เทคนิคของผมเลย นี่ครับ ตัวละครเลเวลไม่เยอะครับ แต่เลเวลของผู้เล่นครับ สามสิบแปด เข้าไปแล้วนะครับ โอเคครับ ฝากเป็นเทคนิคให้เพื่อนๆที่รับชมไปลองดูกันได้ อ่า ได้รีวิวด่านด้วย ได้ความรู้ด้วยแบบนี้ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ได้ความรู้แล้ว ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ